นี้มาอัปเดตการรักษาโรคตุ่มน้ำพองของพี่เมฆวินัยไกรบุตร
อาการคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช้สเปรย์ฉีดพ่นแล้วก็ดื่มแผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้น
พร้อมกับเรื่องราวความรักต่างวัยของอดีตภรรยาตลกชื่อดังแม่อั๋นชุลีพรรักต่างวัยห่างปัญหาที่ใหญ่ที่สุด
รับไม่ได้เอาไงก็เอาสิวะ
เออปะต้อเป็นสามี
เขาเป็นมากกว่านั้นเขาเป็นผู้ให้
พบกันเสาร์นี้ สิบโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ จ้า
The Eater เสาร์นี้ไปกันที่รัฐขนมจีนสี่ภาคความพิเศษของขนมจีนเส้นสดที่ทำสดใหม่ทุกวัน
สี่ภาคก็คือเราจะรวมน้ำยาของแต่ละภาคมาไว้ที่เดียวกันเลย
มันหอมนะ
อันนี้กินแล้วสดชื่นมากดีอ่ะ
ดีมาก
กับการแข่งกินของนักมวยทั้งสามแบบหมัดต่อหมัดคำต่อคำ
ก็ต้องแชมป์ครับมาต้องแชมป์ในร้านมีขนมจีนเท่าไหร่ผมกินหมดแน่นอน
เรื่องกินผม number one แน่นอนครับเจอกันครับ
เที่ยงครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
มิยางิเรซิพีวงล้อลุ้นอร่อยสัปดาห์นี้พบกับ
สวัสดีครับเพื่อนครับ
ครับ
どうぞよろしくお願いします
ผมเป็นนักมายากลนะครับผม
โอ้ยใช่นะมันแบบ
และทีมที่ชนะได้แก่
มาลุ้นความอร่อยวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้
ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมืองอุบลราชธานีจะเป็นยังไง ว่าสูง โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พบกับรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางทุกวันเสาร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับ
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะ
ครับรับลุยกับข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรถที่นี่ครับเจอกันวันนี้วันศุกร์แล้ว สิบเจ็ด พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเข้าสู่หน้าหนาวแล้วแต่เมื่อวานฝนตก
ใช่
แถวบ้านผมเนี่ยฝนหนักเลย
ฝนตกไม่พอ
ทำไม
หวยก็ไม่ถูก
อะไรแรง
หวยก็ไม่ถูก
ไอ้คุณหยินเนี่ยอันหลัง
คือเราเข้าใจว่าเช้าเนี้ยคุณผู้ชมรู้เลยอ่ะเพราะว่าหลายคนเขาเป็นเพื่อนเราใน Facebook
ใช่ครับ
เขาจะเห็นเลยว่าปรากฏการณ์หลังหวยออกพวกเราเป็นยังไง
แล้วมันเฉียดแบบเฉียดฉิวมากพี่ต้นหวยออกหนึ่งสี่พี่บอลซื้อห้าหนึ่งแบบนิดเดียวอ่ะ
ก็คือซื้อเขาเขาหวยออกหนึ่งสี่เขาซื้อ
หวยออกหนึ่งสี่
หนึ่งห้าหรือห้าหนึ่ง
ซื้อห้าหนึ่งมันเฉียดไง
เฉียดเลย
เอาทางนี้ทางนี้หวยออกหนึ่งสี่
ใช่
นี่ซื้อสองสี่ประมาณสิบล้านใบ
เขาเขาบอกเขาเหมายี่สิบหกใบจำได้ปะ
ใช่ครับ
เหมาหมดเลยสองสี
เออ แล้วเขาเขาไม่ให้ผมอวยพรไงถ้าผมอวยพรอาจจะยัง
่ เออ
คุณพลาดละ
ถูกสองตัว
แล้วไปซื้อตามแผงร้านส้มตำหน้าออฟฟิศในปั๊มซื้อหมดทุกแผง
ตรง
<laughs> โอ้โห
ห้าใบเจ็ดร้อยอ่ะคุณผู้ชมชุดอ่ะ
มั่นใจมากไง
มั่นใจมากใครหมุนนะหลักนั้นไหนดูหน้าสิ
อืม
อย่าเพิ่งดูสิ แต่อย่าเพิ่งท้อแท้
เออ ครับ
ค่ะ
งวดหน้ายังมีหวังกันต่อไปนะครับขยับมาดูเหตุการณ์สลดใจที่เกิดขึ้นก่อนปทุมธานีเป็นเหตุการณ์สลดใจคุณยายเนี่ยอายุประมาณสักเกือบเกือบจะแปดสิบปีแกรมควันฆ่าตัวตายภายในรถยนต์ครับ
อืม
หนีโรคร้ายรุมเร้า
ครับ
ตามรายงานว่าอย่างนั้นนะฮะเหตุเกิดกลางลานจอดรถกลางตลาดสดที่ลำลูกกาปทุมธานีคุณยายผู้เคราะห์ร้ายชื่อว่า
ควรลงมือด้วยตัวเองนะครับอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าติดตามความคืบหน้าภารกิจไล่ล่าเสี่ยแป้งกันหน่อยแต่ว่าล่าสุดนั้นน่ะดูแล้วพี่วินไม่ค่อยสบายใจออกมาเหน็บสื่อมวลชนฮะบอกว่าเป็นเพราะว่าสื่อมวลชนรายงานความเคลื่อนไหวตลอดเวลาก็เลยจับไม่ได้สักที
ฮะ เฮ้ย พี่วันทำไมเป็นคนงี้
พี่วันเหน็บเอาไว้แบบนี้ส่วนผู้ใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่เชื่อว่าเสียแป้งหลบหนีลอยนวลครั้งนี้น่าจะมีพรานป่าคอยช่วยเหลือครับ
ถ้าไม่มีคนที่ช่วยเหลืออยู่ ผมคิดว่าอยู่ไม่ได้
วันนี้พอแค่นี้นะ กำลังรีบไปค่ะ
เบลล่าสคริปต์ใหม่
มาดื่มแบรนด์
ทำต้มยำมันต้องปรุงอีอีอี
ไม่โดนอ่ะต้องขนอต้มยำแซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องขนอต้มยำไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
ขัดไม่ออกสักทีเหนื่อยแล้วนะ
ขอเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ
ยังไม่สะอาดเลยเนี่ย
นี่ยังล้างด้วยผลิตภัณฑ์ธรรมดาอยู่เหรอครับ ลองฮาปิก Power Plus เนื้อเจลเข้มข้น ช่วยขจัดคราบดีกว่า สิบ เท่า สะอาดง่ายเลือกฮาปิก
Italia, il paese più affascinante del mondo. อิตาลีถือเป็นเมืองแห่งมนต์เสน่ห์นะครับที่ใครๆก็ตามอยากมาเยี่ยมมาเยือนครับทริปประวัติศาสตร์ในครั้งนี้จะพาท่านไปที่ ห้า เมืองสำคัญ เริ่มต้นจากเมืองแห่งความโรแมนติก นั่นก็คือเวโรนาจากนั้นพาท่านไปยังเมืองที่ถือเป็นมหาอำนาจแห่งท้องทะเลอาเดรียติกเวเนเซีย ซึ่งเราจะได้พบกับปาลาโซดูกาเล่เปียซาซานมาร์โกด้วย จากนั้นครับเมืองที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเรเนซองส์อิตาลีฟิเรนเซตามด้วยเมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ที่ถือว่าเป็นเมืองของกาลิเลโอกาลิเลอีและนั่นก็คือปีซ่าแต่ขาดไม่ได้ครับเมืองที่มีความมั่งคั่งมากที่สุดทางตอนเหนือของอิตาลีมิลานโนอิตาลีไม่ได้มีดีเฉพาะวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์แต่เพียงแค่นั้นทริปนี้จะปิดท้ายด้วยเกมที่สำคัญที่สุดของลีกอิตาเลียนนั่นก็คืออินเตอร์เนชั่นนาเลดิมิลานโนพบกับยูเวนตุสที่สนามจูเซเป้เมอาซาสนใจไปกับผมวิทย์สิทธิเวคินในครั้งนี้ได้นะครับ
จองและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ถ้าหมอบอก ทำได้แค่ไหนเราก็จะสู้แค่นั้นถึงเปอร์เซ็นต์มันจะไม่มีเราก็จะสู้ ความหวังของแม่ทุกคนก็น่าจะคิดว่า ถ้าลูกคลอดออกมาครบสามสิบสองประการเนี่ยคือดีที่สุดหวังให้เขาแข็งแรง แค่นั้น
และมีวันต่อไป
การแข่งขันรอบ Reality Challenge ได้บทสรุปไปเรียบร้อยแล้ว แต่ใครจะเป็น สิบสอง คนสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบ Real Chance
ยากมากกับการที่ต้องคัดคนที่มีความสามารถหลากหลายขนาดนี้
กับโอกาสที่จะได้ทำงานจริง ลงสนามจริง และได้ออกอากาศจริง เตรียมลุ้นกันให้ดีใน The Real Next Gen Amarin Next Gen Presented by S Cola
ช็อปสุดท้ายปลายปีที่ Amarin Baby and Kid Fair ครั้งที่ ยี่สิบหก รวมสินค้าแม่ลูกแบรนด์ดังโปรดี ลดแลกแจกแถมกิจกรรมแน่นทั้งงาน พบกันวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ที่ไบเทคบางนานะคะ
ท้องร้องทุกเช้า ต้องขนอโจ๊กสิ ประโยชน์เต็มคำในสองนาที ข้าวหอมมะลิแท้เนื้อสัตว์และวิตามิน
ลุยเลย
Let's go อิ่มอร่อยลุยต่อในสองนาที ท้องร้องโจ๊กโจ๊กต้องขนอโจ๊ก
อายุเพิ่ม คอลลาเจนยิ่งลด ช่วยบำรุงให้เหนือกว่าด้วยอาหารผิว สิบ ชนิด รู้สึกกระชับ ดูกระจ่างใสขึ้นใน ห้า วัน ใหม่ Nivea Super เท็น Youth Protect ผสานวิตามินซี หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า และสารสกัด Golden Fruit อวดผิวดูอ่อนเยาว์มั่นใจกว่าจาก Nivea
ชมอยากให้เขามีพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นรากฐานที่ดีในอนาคต ตั้งแต่เด็กชมเสริมโภชนาการให้เขาด้วย Enfagrow A plus ที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ชมมั่นใจ Enfagrow A plus
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับคุณผู้ชมยังคงสนธิกำลังในการไล่ล่าตัวเสียแป้งนาโนดหลังจากหลบหนีออกจากการควบคุมตัวไปแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าพื้นที่ที่ลงไปปฏิบัติภารกิจนั้นมันเป็นพื้นที่ป่าเป็นป่าลึกเป็นเนินเขาสูงนะครับอุปสรรคสำคัญก็เลยเกิดขึ้นจากเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศเมื่อวานฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับติดต่อกันนานหลายชั่วโมงเกิดน้ำป่าไหลหลากทำให้เจ้าหน้าที่